มื้อนี้ก็มีความขยันจ้าพี่น้องไปตลาดเช้า มื้อตอนก่อนสินอนก็เว้ากันกับน้องว่า หลิวไปตลาดเช้าบ่ว่าซั้น พอดีน้องสาวสิเฮ็ดไส้กรอกนะคะพี่น้องก็เลยต้องไปซื้อของตั้งแต่เช้าเช้าดึกดึก เลยตั้งนาฬิกาปลุกไว้แต่ตีสี่ครึ่งนะคะ ก็ลุกมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเนาะค่ะ บ่ได้อาบน้ำดอกค่ะ เว้า เว้าเปิ่น ก็เลยลุกแล้วปลุกกันแล้วเรียบร้อย ก็ขี่มอไซค์นะคะไปตลาด
เดี๋ยวนี้เห็ดไข่
ก็มีความตั้งใจว่า เออ สิไปกินกาแฟ
นี่ได้เห็ดถ่านแม่นบ่นี่
ร้านป้านะคะบ่ได้ไปจักเทื่อแล้ว
เห็ดถ่านแบบ
หลายเดือนแล้วบ่ได้ไปว่าซั้น
เกิดมื้อวาน
ก็เลยไปหาเลาะเบิ่งของตลาดก่อนค่ะพี่น้อง เห็ดหลายหลายจ้ะ
นี่บ่เห็ดถ่านใหญ่เขาว่าน่ะ
พู้นเห็ดไคเห็ด อ่า เห็ดถ่าน เห็ดถ่านนี่
เออแม่นอยู่
กำลังเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง แต่เผอิญว่าว่าสิถามราคาเพิ่นแม่ค้าเพิ่นบ่อยู่นะคะ
ขายเพิ่นขายถาดจักบาทนั่น
ก็มีแต่แม่ค้าข้างร้านว่าบ่รู้ราคาว่าซั้นนาง
ขายนี่
ก็เลยว่าโอ้
นี่นี่ดอกบานมัน
เสียดายบ่ได้ซื้อ แล้วก็เลาะเลาะเลาะไปก็หลายแรงค่ะพี่น้องของ
ตัวนั้นต้นตูมสิถาดเท่าใดวะห้าสิบบ่
อาหารการกินหลากหลายแรงค่ะ ตลาดสดวารินเรานี่ล่ะค่ะ ตอนเช้าตลาดเพิ่นสิอยู่ทางคิวรถ อั่น ทางพิบูลพู้นน่ะค่ะ ของหลายแรงค่ะพี่น้องพู้น ปูปลานาน้ำหลายแรง เห็ดผอกเห็ดเผาะ เห็ดมาแต่ไสก็หลวงหลายค่ะพี่น้อง จักหน่อหมอกหน่อไม้พู้นค่ะ บักพริก ของกินหลายคักค่ะ
กระท้อน
ว่าแต่ถือเงินไปหลายบ่นะคะ
นี่อะไรนี่
ผลหมากมากรากไม้นี่ ของบ้านนอกบ้านนาเรานี่ก็อึ่งเด้อค่ะพี่น้อง
อึ่ง
หลายคักค่ะ จานละสิบบาท ซาวบาท สามสิบบาทก็มีค่ะพี่น้อง นี่เห็ดเผาะ เห็ดเผาะอันนี้มาแต่ฝั่งลาวเด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งเขาแช่เย็นไว้เด้อค่ะ เป็นถุงเป็นถุงเลยแหม พู้นค่ะเห็ด เห็ดไคช่วงนี้เห็ดไคออกหลายค่ะพี่น้อง ช่วงตอนนั้นไปเก็บกับเห็ดระโงกกำลังน้อยน้อยค่ะ กำลังส่ำนิ้วโป้งมือนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ปูปลานาน้ำหลายแรงค่ะพี่น้อง ตลาดสดวารินเรานี่ของหลายค่ะ
เห็ดเผาะอยู่
อยากได้หยังไปย่างเลาะเลยค่ะ ไปแต่ดึกแฮ่งดีค่ะ ของหลายคัก แม่ค้าก็สิมาแต่เช้า ของถูกแรงเด้อค่ะ แถวนี้ของบ่แพงค่ะ
ปลาดุกปลาดุก
พู้นค่ะ ปลาก็โลหกสิบบาท ชำแหละให้เรียบร้อย พร้อมประกอบอาหารค่ะพี่น้อง ผักบุ้งก็มี บักเขือ บักแตง บักถั่ว หลายคักค่ะ พู้น
แมลงวัน
อันนี้ก็ไปย่างเลาะเบิ่งซื่อซื่อค่ะ
แมลงวันกับมดอะไรมันคู่กัน
ย่างโค้งมาตั้งแต่หม้องเขียงหมูพู้นเด้อค่ะ หม้องเขาขายหมูค่ะ นี่ก็อาหารทะเลค่ะ กุ้ง หอยปูปลาก็หลากหลายค่ะพี่น้อง อันนี้ปลานิลน้อยแดดเดียวบ่ค่ะ ก็เป็นตาออนซอนแรง พู้นค่ะ ผลหมากรากไม้ก็หลายค่ะพี่น้อง
เฮ็ดสละ
เห็นบักสะหลา บักสะหลาก็ไปสวนสะหลาเราก็ได้
สุมาลี
เราก็เลยบ่ซื้อนะคะพี่น้อง ของขายนี่ คันออนซอนบ่ทนซื้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในหมากบัวเด้อค่ะ ในหมากบัวแก่ต้ม อันนี้ก็เห็ดเผาะค่ะ เห็ดเผาะนี่บ่แน่ใจอาจจะเป็นเห็ดเผาะมาแต่ฝั่งเพื่อนบ้านบ่จักค่ะพี่น้อง ก็โลละสองร้อยค่ะ ร้อยแปดสิบก็มีค่ะ อันนี้ก็เมี่ยงคำ
มีเวลากินเว้ยแม่งสิออกข้างนอกได้เดี๋ยวนี้
เมี่ยงคำก็คิดอยากอยู่ น้องก็ว่า โอ้ย ขี้คร้านกินว่าซั้น ก็เลยบ่ซื้อค่ะพี่น้อง มื้อหน้าคือสิได้ไปอยู่แต่ดึกอยู่ ก็ได้ย่างหลบมา บัดทีนี้มาเบิ่งเนื้อหมูค่ะ สิมาเอา เนื้อกับหมูก็ คนรู้จักกันค่ะ ก็เที่ยวมาเอาแต่นี่ล่ะค่ะ มาตลาดรอบเช้านี่
แม่นางเอ้ยวันนี้เรามาตลาดเช้า
ขาดบ่ได้ก็คือกินกาแฟค่ะพี่น้อง กาแฟร้านป้านี่จะกินประจำค่ะ อยู่หลังตลาด จะอยู่ข้างร้านขายข้าวสารค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหน้าแม่ค้า ปากร้ายดอกค่ะ แต่ว่าใจดี ป้าเลาเป็นคนเว้าตรงตรงนะคะ ก็จะมากินอยู่นี่ประจำค่ะพี่น้อง แต่ว่ากาแฟป้าเลานี่ดีอย่างหนึ่งคือกินแล้วนี่ขับถ่ายดีแรงค่ะพี่น้อง บ่เคยเมือฮอดเรือนจักเทื่อค่ะพี่น้อง ต้องได้เข้าห้องน้ำกลางทางตลอดค่ะ อันนี้ก็เลยสั่งป้าว่าอยากเฮ็ดอยากใส่บาตรนะคะ ก็เลยป้าเพิ่นเลยเตรียมให้ใส่บาตรค่ะ ก็บ่รู้ราคาดอกค่ะว่าชุดเท่าใดก็สั่งแล้วก็คิดเงินรวมนะคะพี่น้อง ค่ะ พระมาพอดีก็มาเทื่อละองค์นะคะพี่น้องก็ใส่ ป๊ะ โบใหญ่ซะมาสีแดงคักแท้พี่น้อง พระเพิ่นก็ให้พรดีดีค่ะ ยาวยาวจนได้นั่ง ตอนแรกว่านั่งบ่ บ่แกบคัก จนได้นั่งลงแจบแจบค่ะพี่น้อง โดนโดนจั่งสิได้ใส่บาตรแหน่นะคะพี่น้อง ก็บาดนี้ขี่รถมาได้ก็มาได้ลัดใส่บาตรอยู่พี้อีก โอ้ย บรรยากาศดอกหมอกดอกไม้โรยนำถนน โอ้ย ภาพสวยงามแรงค่ะพี่น้อง คือสิได้บุญหลายคักค่ะพี่น้อง ขี่มาจอดลัดหน้า นิมนต์เลยนะคะ ใส่บาตร
ไปหาใส่บาตร
ได้เวลาขี่รถกลับเมือแล้วค่ะ หลานท่าอยู่บ้านค่ะ มื้อหน้าเดี๋ยวจั่งใดสิมาถ่ายคลิปไปเลาะตลาดให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ